สวัสดีค่ะแอดมินหนูน้อยสวัสดีคุณพ่อคุณแม่ด้วยค่ะเด้อสวัสดีวันที่สิบหกพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเด้อค่ะเด้อสวัสดีมื้อหวยรัฐบาลไทยออกเนาะค่ะเนาะ อ่ะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้แอดมินหนูน้อยจะมาสรุปแนวทางรัฐบาลไทยให้จักหน่อยเนาะค่ะเนาะ ถึงจะมาสายแต่ว่าก็มาเด้อค่ะเด้อ สำหรับแนวทางรัฐบาลไทยก็บ่มีหลายเนาะท่านผู้ชมก็เลยมาสรุปให้พ่อๆแม่ๆได้เบิ่งก่อนหวยออกเนาะค่ะเนาะ แล้วก็คลิปนี้ท่านผู้ชมเบิ่งให้จบคลิปเด้อค่ะเด้อแอดมินหนูน้อย เอาแนวทางเลขผู้ใหญ่ใจดีมาฝากนำท่านผู้ชมปกติแล้วแอดมิน วางในกลุ่มเป็นงวดแรกแต่ว่าแอดมิน อยากให้ คุณพ่อคุณแม่ที่เพิ่นเข้ากลุ่มบ่เป็นอยากให้ได้นำเนาะท่านผู้ชมเขาบ่เข้าก็บ่รู้เด้อท่านผู้ชมมาฮอดเฮาแล้วมันสิเข้าบ่ ตรงนั้นแอดมินกะบ่รู้คือกัน เขาบ่เข้ากะบ่ว่ากันเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าในคลิปนี้ท่านผู้ชมแอดมินหน่อยหลักเอามาให้ท่านผู้ชม นำเด้อค่ะเด้อ เอาแต่ก่อนจะไปรับชมแนวทางหากท่านใดที่เข้ามาแล้ว อย่าลืมแอดมินหน่อยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังแรงใจให้ทางช่องนำในเด้อค่ะเด้อมักชอบกดติดตามไว้ท่านผู้ชม หากท่านบ่มักก็คือผ่านเด้อค่ะเด้อขอบคุณสำหรับคอมเมนต์ แล้วก็ยอดกดไลค์กดแชร์นะคะเนาะแอดมินหน่อยขอบคุณหลายๆ ขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ที่เพิ่นติดตามแอดมินทั้งสองช่องทางเด้อค่ะเด้อบ่ว่าจะเป็น ทางช่อง YouTube แล้วก็ทางกลุ่ม ไลน์เนาะค่ะเนาะ อ่าคุณพ่อคุณแม่ก็ นำแอดมินน้อยไปสู่หม่องสู่บ่อนขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อที่เขามารับโชคนำกันเนาะค่ะเนาะแอดมินน้อยก็เป็นคนวางแนวทางคุณพ่อคุณแม่ก็เป็นคนเบิ่งรับโชคกันไปเนาะค่ะเนาะ ตอนนี้แอดมินมีกลุ่มไลน์สองกลุ่มเด้อท่านผู้ชมหากท่านใดที่อยากจะเข้ากลุ่มไลน์ แอดมินหนูน้อยสนใจเข้ากลุ่มฟรีนะคะทักไลน์ศูนย์ เก้า สอง หก สาม สอง ห้า ห้า หนึ่ง สามเด้อค่ะเด้อเข้าไปเลยท่านผู้ชม เข้าฟรีทั้งสองกลุ่มนะคะกลุ่มน้อยนำโชคและกลุ่ม หนูน้อยพารวยเด้อค่ะเด้ออ่าคือกลุ่ม วี ไอ พี ท่านผู้ชม กลุ่ม วี หนึ่ง หนูน้อยพารวยคือกลุ่ม วี ไอ พี เด้อค่ะเด้อหากท่านใดที่ สนใจอยากจะเข้าเข้าไปได้เลยท่านผู้ชมเข้าฟรีทั้งสองช่องทางเด้อค่ะเด้อเอาท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้มาเบิ่ง สรุปเลขรัฐบาลไทยกันเลยนะคะเนาะบ่มีหลายท่านผู้ชมสำหรับแนวทางรัฐบาลไทยแอดมินน้อย แล้วก็เลขแอดมินน้อยงวดนี้บ่มีจับคู่ให้เลยท่านผู้ชม มีแต่เลขเด่นให้ เลขเด่นวิ่งบนล่างตัวเดียวนี่ท่านผู้ชม เจ็ด สถิติสามงวดซ้อนนะคะเด้อเป็นบนล่างคุณพ่อคุณแม่แคปหน้าจอไว้ถ้าเบิงเป็นแนวทางงวดต่อไป ต่อมาสูตรร้อยมาลัยเดินดีนะคะเด้อสูตรร้อยมาลัยนี่เดินดีท่านผู้ชม แอดมินเลือกสูตรที่เดินดีมาว่างให้ สูตรร้อยมาลัยหลุดงวดสิบหกเมษาก็คือว่า ไปหลักร้อยเนาะค่ะเนาะไปหลักร้อยสองพฤษภากลับขึ้นมาอยู่ที่หลักหน่วยท่านผู้ชมเข้าไปที่หก สิบหกพฤษภาได้เด่นสี่ห้าหกคุณพ่อคุณแม่หาคู่จับเอาเองเด้อค่ะเด้อ สิเดินต่อหรือว่าสิหลุดกับบ่รู้เนาะค่ะเนาะแต่ว่าสถิติ เดินดีเนาะค่ะเนาะ แล้วก็สูตรเด่นสิบหน่วยบนในท่านผู้ชม สองสูตรนี่ มันเป็นเลขเด่น เดินดีอยู่เนาะค่ะเนาะแอดมินก็เลยนำมาวางมาฝากมาตอนท่านผู้ชม สูตรนี้ได้เด่นสองสามสี่ มันชนกันที่สี่เด้อท่านผู้ชมงวดที่ผ่านมามันชนกันที่หก วันนี้มันชนกันที่สี่แอดมินหน่อยก็เลยขีดเส้นใต้ไปให้ที่สี่มาบ่มากกับบ่รู้เนาะค่ะเนาะก็ถือว่าเป็นเลขเด่นบน ท่านผู้ชมหาเลขติดใส่เอาเด้อค่ะเด้อ สี่ห้าหกสองสามสี่นี่ชนกันที่สี่ คุณพ่อคุณแม่มักตัวใดก็เลือกเอาท่านผู้ชมชนกันกับบ่แม่นว่าสิมาเสมอไปเนาะค่ะเนาะอันนี้ก็คือเป็นคลิปสรุป เด้อค่ะเด้อต่อมานี่ท่านผู้ชม ดูให้จบคลิปท่านอาจจะมีโชคก็ได้เนาะค่ะเนาะ นี่ท่านผู้ชมผู้ใหญ่ใจดีส่งให้ ผู้ใหญ่ใจดีนี่เพิ่น ฟังเด้อท่านผู้ชมเป็นพี่ในกลุ่มไลน์ ในกลุ่มนั่นล่ะท่านผู้ชมเพิ่นส่งมาให้แอดมินหน่อย แต่ว่าเลขอันนี้ มาจากพี่น้องเพิ่นเด้อค่ะเด้อมาจากพี่น้องเพิ่นก็คือผู้ใหญ่ใจดี อ่าแอดมินบ่ได้บอกในกลุ่มไลน์เด้อท่านผู้ชมว่าผู้ใดส่งให้ เพราะว่าในกลุ่มไลน์ก็สิเห็นแต่ว่าผู้ใหญ่ใจดีส่งให้ซื่อๆเนาะค่ะเนาะแต่ว่าหากท่านมาฟังในคลิปท่านผู้ชมอาจจะได้แนวรู้ดีๆก็นั่นเนาะค่ะเนาะ อ่า เลขชุดนี้ท่านผู้ชมงวดนี้ มาถึงหูเฮาแล้ว บ่รู้ว่าสิเข้าหรือสิหลุดสิเดินต่อสิเป็นจังใดมาจังใดก็บ่รู้นะคะเนาะ แอดมินนำมาเป็นเพียงแนวทางเด้อท่านผู้ชม เป็นเพียงแนวทางเท่านั้น หลุดกะอย่าว่าเพิ่นเพราะว่าเพิ่นได้เนาะค่ะเนาะเพิ่นเคยได้นำท่านผู้ชมเพิ่นก็เลยมาแบ่งปัน เพิ่นได้มาหลายงวดละท่านผู้ชมเลขเพิ่นบ่หลายสิมีส่ำนี้ล่ะท่านผู้ชม อ่า สิมีประมาณนี้ล่ะท่านผู้ชมวันนี้เพิ่นให้บุญมานำ ก่อนหน้านี้บ่มีสถิติเด้อท่านผู้ชม อ่า แต่ว่าพี่ในกลุ่มเพิ่นส่งมาให้ ตอนแรกๆเพิ่นว่าเพิ่นบ่กล้าส่งเพิ่นย้านเลขมันบ่ออก อ่า เพิ่นบ่กล้าบอก บัดทีนี้เพิ่นเลยบอก คุยกันในกลุ่มไลน์เรียบร้อยแล้วท่านผู้ชม แต่ว่าบ่ทันขอว่าสิเอามาวางทางช่อง YouTube ลักเอามาเด้อท่านผู้ชม อยากให้พ่อๆแม่ๆได้นำ เอามาฟังบัดนี้ท่านผู้ชม สำหรับชุดสามตัวนี่เพิ่งก็ได้มาเมื่อเช้านี้ แอดมินน้อยเพิ่งก็เขียนมาเพิ่มเด้อค่ะเด้อ ค่ะ เป็นบนล่างเลยเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าสถิติเพิ่นมันเข้าล่างเด้อค่ะเด้อ ส่วนหลายเพิ่นได้ล่างท่านผู้ชม แต่ว่าแอดมินเขียนไว้บนล่างเลย กันไว้กลับนำเด้อท่านผู้ชม เลขสองคู่ เจ็ดสองเจ็ดสี่ แล้วก็เลขสามตัวหกสี่เจ็ด แอดมินกันให้นำ หกมันสิเป็นเก้าท่านผู้ชม เขียนไว้นำ หกสี่เจ็ดเก้าหกห้านี่ท่านผู้ชม อ่า ที่คุยกันเพิ่นก็บ่ได้เน้นให้เด้อท่านผู้ชม แต่ว่าแอดมินคิดว่าที่คุยกันนะในไลน์น่าสิเป็นตัวนี้ล่ะท่านผู้ชม แต่ว่าแอดมินบ่ขีดเพราะว่าเพิ่นบ่ได้เน้นมา หกสี่เจ็ดนี่ล่ะท่านผู้ชม บัดที่นี้ก็มันก็มีอยู่แล้วนะคะเนาะ สี่เจ็ดบนล่างไว้นำเด้อค่ะเด้อ แนวทางตัวเลขเฮาบ่รู้ว่ามันสิไปบนหรือว่าสิไปล่าง เลขในมาตรไสเลขลับเด้อท่านผู้ชม เลขลับจากกองฉลากเด้อท่านผู้ชม บ่ค่อยๆ คนสิได้ยินลักเอาออกมาท่านผู้ชม เลขเพิ่นได้มาจากกองสลากสองตัวนี้ท่านผู้ชม สี่ตัวนี้ล่ะท่านผู้ชม สี่คู่นี่ล่ะ แล้วก็เพิ่นบอกว่า เถียงกันอยู่ว่าสิให้เอาตัวใดออกเนาะค่ะเนาะ ก็เลยได้มาสองตัว บัดที่นี่ท่านผู้ชม เขาเถียงกันอยู่ว่าตัวใดสิออก แต่ว่าเพิ่นให้ไปซื้อลอตเตอรี่ไว้นั่นแม่นตัวนี้ท่านผู้ชม ตัวเจ็ดสี่นี่ เพิ่นให้ไปซื้อลอตเตอรี่ไว้ แต่ว่าแอดมินบ่ได้ซื้อท่านผู้ชม งวดนี้แอดมินบ่ได้ซื้อลอตเตอรี่ อ่ะ แอดมินบ่ได้มีดวงทางลอตเตอรี่ปานใดเด้อท่านผู้ชม แอดมินก็สิหาซื้อก๊อกๆแก๊กๆนำหมู่นี้ล่ะเนาะค่ะเนาะ บัดที่นี่ท่านผู้ชม อ่า มื้อเช้านี่เพิ่นให้สามตัวมา เพิ่มมา หกสี่เจ็ดกับเก้าหกห้าเด้อท่านผู้ชมก็สิเน้นตัวนี้ล่ะท่านผู้ชม แต่ว่าก็บ่อยากถิ่มเด้อท่านผู้ชม เพื่อเฮามีโชคมีหมานนำเพิ่นเนาะค่ะเนาะ เอาหมดเลยท่านผู้ชมเลขบ่หลาย เจ็ดสองเจ็ดสี่ แล้วก็นำหมู่นี้ตัดเอานำ หก ก็อย่าลืมกลับหัวนำเนาะค่ะเนาะ แนวทางเลขมาจังซี่ล่ะท่านผู้ชม ที่ไปที่มาคือว่าพี่น้องเพิ่นเฮ็ดงานอยู่วงล้อหมุนท่านผู้ชม ถ้าออกอีหลีท่านใดฟังจบคลิป ขอให้มีโชคเด้อค่ะเด้อ พอมาถึงหาแล้ว มันสิออกบ่ท่านผู้ชมแอดมินก็ ภาวนาขอให้ออกเนาะค่ะเนาะขอให้มีโชคมีหมานนำเพิ่นแน่ท่านผู้ชมมันลบเลขอันอยู่ท่านผู้ชม เจ็ดสอง เจ็ดสี่นี่ มันลบเลขอันอยู่เด้อค่ะเด้อแต่ว่าเจ็ดสองนี่ก็ค่อนข้างดังอยู่แต่ว่าเจ็ดสี่นี่ บ่ปานใดท่านผู้ชม อัดเจ็ดสี่นี่ล่ะท่านผู้ชมแอดมินหน่อยก็มักคือกันเป็นหยังคือมักเจ็ดสี่ กะกะเลขลอยมาไล่แอดมินหน่อยมันมันเด่นสี่มันชนสี่ แหมท่านผู้ชมมันมาเข้ากันพอดีเขาล็อกปั๊บพอดีเลยท่านผู้ชม บัดที่นี่ เจ็ด เจ็ดมันกัด เขาล็อกแอดมินหน่อยไหมท่านผู้ชมเจ็ดสี่ เพราะว่าเจ็ดไปบนล่างเด้อค่ะเด้อเจ็ดมันไปบนล่าง อาจจะมาบนก็ได้เด้ท่านผู้ชม อ่าเพราะว่าเลขสูตรลอยมาไล่มันเด่นสี่บนนะคะเนาะเฮาก็เน้นบนได้บัดที่นี้เลขสามตัวเพิ่นให้มามันเป็นหกสี่เจ็ด เฮาก็เน้นไว้หกสี่เจ็ด หกเจ็ดสี่ เก้าสี่เจ็ด เก้าเจ็ดสี่วนกลับเอาเด้อท่านผู้ชม วนกลับเอาเนาะค่ะเนาะเอาคุณพ่อคุณแม่ฟังแล้วเป็นจังใดน่าลงทุนบ่น่าลงทุนอยู่เนาะค่ะเนาะเลขบ่หลายท่านผู้ชม มักกะจัดบ่มักกะค่อยผ่านเด้อค่ะเด้อต่อมาท่านผู้ชมเลขชุดนี้ก็มีที่มาคือกัน เลขชุดนี้มีที่มาคือกันท่านผู้ชม เลขป้าให้มาเนาะค่ะเนาะ อ่า ผู้ใดให้มาแอดมินก็เอาหมดเด้อท่านผู้ชม แต่ว่าส่วนมากนี่ก็จะมีแต่พี่น้องล่ะท่านผู้ชมให้มาแล้วก็คนหูจักผู้ใหญ่ใจดีนี่เพิ่นเป็น เอฟ ซี แอดมินน้อยเลขป้าให้มาเนี่ยเพิ่นเป็นป้าอีหลีอีหลีแอดมินน้อยเด้อค่ะเด้ออ่าเพิ่น สำหรับเลขชุดนี้ อ่า เขาแน่รุดแน่เด้อค่ะเด้อเขาแน่รุดแน่แต่ว่าได้ดูเด้อท่านผู้ชมได้มาจาก จากป้า อ่า บ่บ่บอกมองไปมองมาเนาะค่ะเนาะแต่ว่าได้มาจากป้า บัดที่นี้เพิ่นได้ บ่แม่นซุงวดดอกท่านผู้ชมกะเขาแน่รุดแน่มันน่าติดตามท่านผู้ชมเลขชุดนี้มันน่าติดตาม อ่าก็คือว่าได้มาจากวัด แห่งหนึ่งนั่นล่ะท่านผู้ชมมองนี่ศักดิ์สิทธิ์มาก บัดที่นี้งวดที่ผ่านมาเลขชุดนี้เพิ่นได้หนึ่งหนึ่งหกตรงๆเด้อท่านผู้ชม อ่าแนวทางตัวเลขถ้าบ่มีมองไปมองมาแอดมินหน่อยบ่เอามาเด้อท่านผู้ชมแล้วก็บ่เอามาซุ่มสี่ซุ่มห้า เนาะค่ะเนาะ เลขเพิ่นกับไปวัดหลายมื้อเนาะค่ะเนาะเพิ่นก็เลยได้หลายชุดท่านผู้ชม ก็สิได้มา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกชุดเป็นเลขสองคู่หก หกกับเจ็ด เจ็ดท่านผู้ชมบ่รู้ว่าเบิ่นตัวใด อ่าเลขป้าเพิ่นให้มาแต่ว่า แอดมินโทรไปเมื่อวานนี่เพิ่นบ่รับสาย แม่แอดมินหน่อยเพิ่นโทรมาบอกหนูน้อยว่าให้เอามาทุกคู่เลย บ่ให้ตัดจักคู่ เพิ่นก็เลยบอกว่า มีจำนี่ล่ะหมดแล้วบ่มีเครื่องสุดท้ายแล้วท่านผู้ชม ท่านผู้ชมมักคู่ใดก็เลือกเอาเด้อค่ะเด้อแอดมินก็บ่รู้คือกันว่าเพิ่นเน้นตัวใด ล่าสุด ได้มาล่าสุดก็แม่นตัวนี้ หนึ่งหกศูนย์ได้สดๆร้อนๆหนึ่งหกศูนย์ เนาะค่ะเนาะ อ่าเลขชุดนี่ท่านผู้ชมมักกะตัดเอาเด้อค่ะเด้อเพราะว่าเพิ่นให้มาจังซี่ท่านผู้ชมแอดมินน้อยๆก็บ่รู้ว่าสิตัดตัวใดให้ หกหกเจ็ดเจ็ดนี่ก็เป็นเลขเบิ้ลเนาะค่ะเนาะ อ่ะท่านผู้ชมแคปหน้าจอเอาเด้อค่ะเด้องวดที่ผ่านมาเพิ่นได้สามตัวแตกเด้อท่านผู้ชมถือคนละแสนละห้าหมื่นพุ่นเด้อค่ะเด้อแอดมินบ่ได้นำเขาเจ้าซื่อๆบ่มีดวง บัดนี้เลขชุดนี้ท่านผู้ชม เลขหลวงพี่จากสำนักสงฆ์เข้าบ้างหลุดบ้างเนาะค่ะเนาะ บ่ได้นำเพิ่นง่ายๆเด้อท่านผู้ชม เลข อ่าจากสำนักสงฆ์นี่ แล้วแต่เพิ่นสิส่งให้ เนาะค่ะเนาะเป็นเลขเฮ็ดเอาเด้อท่านผู้ชมเลขชุดนี้เป็นเลขทำเอา นั่งสมาธิเอาท่านผู้ชมเพิ่นนั่งสมาธิเอาพระอาจารย์เพิ่นนั่งสมาธิเอาแล้วก็หลวงพี่เพิ่นส่งมาให้แอดมินหน่อยอีกต่อนึงเนาะค่ะเนาะ อ่า อันใดล่าสุดก็แม่นหนึ่งเก้าท่านผู้ชมเมื่อคืนนี้เพิ่นส่งอ่ามาใน Messenger เป็นข้อความมา เพิ่นบอกว่าให้ มาบอกพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เนาะค่ะเนาะเป็นหนึ่งเก้า มันดังได้ท่านผู้ชมเลขคู่นี้หนึ่งเก้า เลขที่เพิ่นนั่งเฮ็ดเอานั่นละท่านผู้ชมทั้งสามคู่นี่ละ อ่า แต่ว่าหนึ่งเก้านี่เพิ่นนั่งสมาธิเพิ่นได้ยินเข้าหูเด้อค่ะเด้อว่าหนึ่งเก้าหนึ่งเก้า แต่ว่า ชุด สามหกเก้ากับห้าสองนี่เป็นเลขที่พระอาจารย์ใหญ่เพิ่นเพิ่นนั่งเอาเด้อค่ะเด้อสามหกเก้ากับห้าสองเนี่ย อ่าเลขมีที่มาก็คือว่าเลขนั่งเอาท่านผู้ชมอันนี้เป็นเลขหลวงพี่เพิ่นนั่งเอาเพิ่นได้ยินอ่าว่าหนึ่งเก้าหนึ่งเก้าหนึ่งเก้าเด้อท่านผู้ชมเอาคุณพ่อคุณแม่แคปหน้าจอเอา อ่าสำหรับที่มาที่ไปตัวเลขอะ ตามนี้ละท่านผู้ชมแอดมินหน่อยได้บอกไปแล้วนะคะเนาะ ท่านใดที่ฟังจบคลิป ขอให้มีโชคเด้อค่ะเด้อโชคๆมันๆเฮงปังๆมักชุดใดก็เลือกเอาเด้อท่านผู้ชม เอา เมื่อวานนี้ก็โชคหมานกันเนาะค่ะเนาะสำหรับเมื่อวานนี้ปากแอดมินหน่อยก็ซักซิดซักซิดท่านผู้ชมเมื่อวานนี้มื้อนี้ พ่อแม่พี่น้องถามว่าแอดมินหน่อยฝันบ่เมื่อคืนบ่ฝันเด้อค่ะเด้อฝันตั้งแต่มื้อวานพุ่นละท่านผู้ชมฝันว่า มีญาตินั่นล่ะท่านผู้ชมเพิ่นเป็นญาติ เพิ่นซื้อรองเท้ามาให้แอดมินหน่อยซื้อมากก็ซื้อมาตั้งหลายคู่ แต่ว่าเพิ่นแบ่งให้สองคู่ เป็นของเพิ่นนำเป็นของหนูน้อยนำเพิ่นแบ่งให้แอดมินหนูน้อยสองคู่ อันนี้ฝันตั้งแต่มื้อวานเด้อท่านผู้ชม เมื่อคืนนี่บ่ฝัน ฝันเมื่อวานเลขลาวออกค่ะท่านผู้ชมก็บ่รู้ว่าเลขรัฐบาลไทยเฮาสิเข้านำบ่เนาะค่ะเนาะ ฝันท่านผู้ชม บัดที่นี้แอดมินหนูน้อยก็เลยได้ลองใส่ใส่แล้วหนูน้อยก็เลยเก็บไว้คือเก่าว่ามันใหม่เก็บไว้ก่อน นั่นล่ะ ก็เลยตื่นก็เลยมาเล่าความฝันให้พ่อแม่พี่น้องฟังในกลุ่มไลน์ ฮอดไสล่ะท่านผู้ชมมื้อนึงหันสายโทรศัพท์เข้า เครื่องโทรศัพท์ตัดสายท่านผู้ชม นี่ล่ะท่านผู้ชมอ่าหนูน้อยมีโทรศัพท์เครื่องเดียว อย่าโทรมาเด้อค่ะเด้อ อ่าคันโทรมา แอดมินหนูน้อยก็อัดคลิปไปแล้วจักเที่ยแบบนี้ล่ะท่านผู้ชมมีเครื่องเดียว บอกฮอดไสระบุเนาะค่ะเนาะเมื่อกี้นี้เว้าถึงเรื่องความฝัน อ่าบัดที่นี้ก็เลย บอกให้พ่อแม่พี่น้องฟัง ในกลุ่มนั่นล่ะท่านผู้ชมแอดมินหนูน้อยก็เลยว่า ฝันได้รองเท้า น่าสิเป็นเลขสองห้า เลขสองห้าออกห้าน้อย โตเจาะท่านผู้ชมออกอีหลี ปากศักดิ์สิทธิ์คักท่านผู้ชมเมื่อวานนี่ แล้วก็เมื่อวานตาคอมเมนต์ข้างซ้ายอยู่เบิดมือคอมเมนต์ตั้งแต่มือแอดมินหนูน้อยอัดคลิปลาวพัฒนาเพิ่นเด้อท่านผู้ชม นั่นล่ะ แอดมินคิดว่ากนาสิฝันตรงนั้นเลขออกไปแล้ว ห้าน้อยละกะลาวพัฒนาเด้งทั้งบนทั้งล่างบัดที่นี่คลิปนี่ท่านผู้ชม เมื่อคืนบ่ฝันแล้วก็นั่งเว้าอยู่นี่ตาก็บ่คอมเมนต์ซื่อๆอยู่ท่านผู้ชม อ่ะคุณพ่อคุณแม่ได้เบิ่งแนวทางตัวเลขแล้วก็เลือกเบิ่งเอาเด้อค่ะเด้อสำหรับแนวทางตัวเลขแอดมินหนูน้อยก็ให้ไปหมดแล้ว มักกะจัดขัดกะผ่านมักคู่ใดก็เลือกเอาเนาะค่ะเนาะ อ่า คู่ใดชุดใดเป็นตาลงทุนก็เลือกเบิ่งเอาเด้อค่ะเด้อ อ่ะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้แอดมินหนูน้อยเว้ายาวแล้วขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมเด้อค่ะเด้อขอให้ สุขภาพร่างกายแข็งแรงโชคดีทุกท่านพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ